ารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนค่ะ คารวะครูทุกท่านและหมู่มิตรีทุกท่านค่ะ ค่ะชื่อเสาวนีสอนอาจค่ะอายุหกสิบสามปีเป็นนักศึกษาสถาบันวิชชาราม วันนี้มาขอส่งการบ้านค่ะ ก็อันเนื่องมาจาก สามวันที่ผ่านมาก็ฟังเพื่อนส่งการบ้านตลอดนะคะ ก็มีเพื่อนมาส่งการบ้านเกี่ยวกับเรื่อง จาก การที่ได้เป็นเจ้าหนี้ แล้วก็ถูกให้ได้เป็นลูกหนี้ที่ต้องได้ชำระนะคะ จากหนี้วิบากที่เราเคยทำมานะคะ ก็มาถึงคิวเรานะคะเราก็ถูกสอนตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะสอนจากพ่อแม่หรือว่าสอนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าอย่าให้ใครได้ยืมเงินเพราะว่าเพื่อนรักก็จะกลายเป็นคนไม่มองหน้ากันนะคะให้หลีกเลี่ยงการการการให้ยืมเงินก็ถ้ามีเท่าไหร่ที่เราให้เขาได้ก็ให้ไปนะคะแล้วอย่าอย่า อย่าทำให้ตัวเองต้องทุกข์ มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราเคยให้ยืมตกกระไดพลอยโจรที่เห็นเหตุการณ์เขามาหาเราแล้วทำให้เรา สงสารจับใจแล้วให้ยืมไปแล้วก็เกิดทุกข์มากเลยนะคะ ตอนนั้นเงินก็ประมาณ สามหมื่น บาทนะคะก็บอกตัวเองว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะนะคะก็สอนตัวเองมาตลอดนะคะก็ผ่านมานะคะก็เมื่อไหร่ที่มีคนมายืมเรานะคะในส่วนที่ไม่เยอะนะคะเราก็ให้ไปให้ไปแต่ไม่ได้บอกเขาว่าให้เลยแต่ให้ให้เขาไปเฉยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้คืนนะคะไม่ได้คืนเสร็จแล้วก็ มี มีสิ่งที่เราถึงคราวที่เราต้องได้ชดใช้นะคะ คือเมื่อ เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วมีญาติห่างๆของเรานะคะทั้งสามีภรรยาท่านมามาหาเราที่บ้าน ภรรยานี่ร้องไห้แล้วก็ตัวสั่นนะคะสามีก็ตาแดงๆนะคะ ภรรยามาถึงบ้านก็มาอ่าก็ตรงมากราบเท้าเรานะคะสามีก็อ่ายกมือไหว้เรานะคะบอกว่า ลูกมีความจำเป็นมากเลยลูกเขาอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพมีอู่ซ่อมรถยนต์นะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เขาพูดให้ฟังแล้วเราก็ไม่อยากจะจำ ว่ามันเป็นมายังไงแต่สรุปว่าไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้องกับ หนี้นอกระบบแล้วเขาก็มาทวงนะคะพอเข้ามาทวงเขาก็เอาปืนจี้ที่ศีรษะลูกชายของคนที่มายืมเรานะคะ แล้วหลานก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะกลัวพ่อจะถูกยิงนะคะ ทีนี้ลูกชายก็โทรมาหาแม่เขาแม่เขาก็เลยพอได้ข่าวเสร็จแล้วเขาก็ไม่มีที่จะไปเขาก็มาหาเราบอกว่า ไม่มีที่จะไปไม่มีที่จะพึ่งนะคะ ในความคิดของเราตอนนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าสงสารเขาจับใจนะคะอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาพูดก็เหมือนตัวเองอยู่ในตรงนั้นนะคะก็คือเป็นคนเชื่อไม่ไม่ค่อยคิดที่จะไม่เชื่อใครเวลาใครพูดนะคะ ดูสถานการณ์แล้วทั้งสามีทั้งภรรยานี่ก็น่าสงสารมากเลยเรามีความรู้สึกว่าสงสารจับใจเลยนะคะเราก็บอกว่าเราไม่มีนะอ่าเราเราคือคือจริงๆแล้วเราเอาเงินออกมาสร้างบ้านให้พี่สาวแล้วเงินเหลืออยู่ก้อนหนึ่งนะคะเพราะว่ามันทำยังยังทำบ้านไม่เสร็จนะคะเหลืออยู่ก้อนหนึ่งที่จะต้องต่อเติมให้เสร็จแล้วก็จะเหลือไว้ใช้จ่ายเพราะเราไม่อยากไปอ่าสหกรณ์บ่อยเพราะว่าช่วงนั้นโควิดก็เยอะนะคะก็เลยเอาเงินออกมาก้อนหนึ่งไว้ที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็คิดว่าเออเนาะเราบอกว่าเรามีมีให้ไม่ได้หรอกเขาก็เลยบอกว่าเขามีที่ ที่เขาจะขายนะคะเราก็ดูรู้แล้วว่าที่มันนิดเดียวนะคะ เอาไปจำนองใครก็ไม่ได้หรอกเราก็เลยบอกว่าเราไม่อยากได้ที่เราจะเอาไปทำไมที่มันทำอะไรก็ไม่ได้นะคะมันปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้ที่มันประมาณสองวาแค่นั้นเองค่ะสองวาที่มือมือเรานี่เลยค่ะนะคะ อ่าไม่ไม่เอาหรอกแต่จริงๆที่มันติดกับที่น้องชายนะคะ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าเราไม่เอาที่แต่ว่าเราจะให้ยืมตัวนี้แต่ว่าต้องต้องมาคืนเรานะเพราะเงินตัวนี้นี่เราจะใช้เพื่อที่จะส่งให้พี่สาวเรานะคะที่เขาติดเตียงอยู่ที่กรุงเทพเป็นค่าแพมเพิร์สให้พี่สาวในแต่ละเดือน อ่าไม่งั้นมันจะบาปนะเราพูดไปแบบนี้นะคะเขาก็รับปากรับคำอย่างดีนะคะเขาบอกว่าลูกชายเขาน่ะปกติแล้วก็ส่งเงินมาให้เดือนละประมาณ สองพัน บาทนะคะอ่าเขาก็จะเอาส่วนนั้นแหละมาให้เรานะคะ เราก็เออเนาะ มันคงเป็นส่วนที่เราพอที่จะอ่าอ่ามามาแบ่งปันให้เขาได้ไปใช้ได้บ้างตอนนั้นยังอ่าคิดหน่อยๆนะคะว่ามันจะเป็นการใช้หนี้ของเราหรือเปล่าแต่ก็คิดเข้าข้างตัวเองนะคะว่า อ่า เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะ อ่าจะเอามาคืนเรานะคะอ่าลูกชายส่งให้ทุกเดือนนะคะเขาจะมาคืนเราเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามีมีความหวังสงสัยจะยังไม่ถึงคิวที่จะใช้หนี้แล้วมั้งนะคะอ่าในความคิดของตัวเองนะคะ ปฏิเสธยังไงก็ไม่ได้แล้วเราก็สงสารเขาด้วยเขาก็คงมองดูแววตาเราออกนะคะว่าเขาจะได้จากเรานะคะเราก็เลยเดินเข้ามาในบ้านมาดูเงินนะคะ เงิน สี่หมื่น บาทนะคะเราดูเงินในมือเราเราก็ชั่งใจตัวเองนะคะดูใจตัวเองตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเงินในมือเราน่ะไม่ใช่เงินของเรา แปลกมากเลยนะคะในความรู้สึกตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่าเงินตัวนี้นี่มันมันไม่ใช่เงินของเรามันเป็นเงินที่เราต้องเอาออกไปนะคะอ่ะเอาดีเหมือนกันล่ะให้มันให้มันอ่าให้มันได้ชดใช้แต่ก็ยังมีใจชื้นหน่อยๆที่เขารับปากบอกว่าลูกชายเขาส่งให้เดือนละ สองพัน เขาก็จะมาให้เรานะคะ อ่าก็เข้าข้างตัวเองนะคะคือยังไม่อยากชดใช้หนี้นะคะ ชดใช้หนี้เดิมยังไม่อยากนะคะอยากยังอยากจะเป็นเจ้าหนี้ที่จะได้คืนอยู่นะคะก็เลยเอามาให้เขาแล้วก็ให้เขาเขียนหนังสือสัญญาขึ้นมาเฉยๆนะคะมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกบอกว่ายืมไปจากเราในจำนวนนี้แล้วก็จะคืนเราเดือนละ สองพัน บาทนะคะ เสร็จแล้ว เดือนแรกผ่านไป อ่าเราเราเราไม่เรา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 ไม่เก็บซะด้วยซ้ำนะคะเราบอกจะเก็บเดือนที่สองค่อยเอามาให้เราเดือนที่สองเขาเอามาให้นะคะเดือนที่สามก็เอามาให้เดือนอ่าเดือนที่สองเดือนที่สามเอามาให้เดือนที่สี่ก็เงียบนะคะปกติเราบอกว่าอย่าให้เกินวันที่ห้านะเพราะเราจะส่งตังไปให้ให้พี่สาวนะคะ ก็ถึงวันที่สิบแล้วเราก็เลยไปถามเขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวลูกจะส่งมาให้นะคะลูกยังไม่ส่งมาให้เลยช่วงนี้นี่มันติดโควิดงานก็ไม่ค่อยมีงานเข้าอู่นะคะเราก็เออไม่เป็นไรถ้ามีก็อย่าลืมเอามาให้นะเราก็บอกเขานะคะเขาก็รับปาก ตั้งแต่มกราผ่านไปนะคะกุมภา อ่าเราก็ไม่ทวงนะคะมีนาเราก็เลยไปทวงอีกวันที่สิบกว่านะคะเราไปทวงเขาก็บอกว่ายังรอลูกอยู่จะส่งมาให้นะคะเราก็เออเนาะลูกจะส่งมาให้วันที่สิบเจ็ดเมษาเขาบอกวันที่ด้วยนะคะเราก็บอกเออถ้าลูกส่งมาให้ก็เอาเอาไปคืนด้วยนะเอาอ่าเพราะว่าถือว่าแบ่งปันกันใช้ก็ยืมแล้วก็ต้องรู้จักคืนนะมันถึงจะเจริญก็บอกเขาไปแบบนี้นะคะเขาก็ค่าค่าค่าหนูไปให้อ่าแน่นอนนะคะ ปรากฏว่าวันที่สิบเจ็ดผ่านไปก็ไม่มีวี่แววที่เขาจะมาซึ่งเราต้องขับรถผ่านไปที่สวนของเราทุกวันนะคะผ่านไปบ้านเขาทุกวันนะคะเขาก็ยิ้มหน้าลื่นๆยังมีหน้ามาถามเราอีกว่าน้าไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะเราก็บอกดูดูใจตัวเองเราบอกว่าเออนะเข้าสดชื่นอ่ามีชีวิตชีวาดีจังเลยในขณะที่เราน่ะไม่ได้ไม่ได้กระดีกระดาเหมือนเขาไม่ได้สดชื่นคือลักษณะท่าทางก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะเราก็มาดูใจตัวเองว่าโอ้ลูกหนี้นี่ถ้าเขาทำไมเขามีความสุขจังเลยแต่ในขณะเดียวกันที่เราน่ะก็คิดว่าเรายังอยากจะได้จากเขาอยู่นะคะ จริงๆแล้วเราก็มาพิจารณาว่าอ๋อ มันถึงมันคงถึงคราวที่เราต้องได้ชดใช้นะคะ แต่ในส่วนที่เรายังยังไม่สรุปตรงนี้ว่าเราจะต้องเป็นลูกหนี้ที่จะต้องชดใช้เจ้าหนี้นะคะ ก็คือว่าเขายังเขายังให้ความหวังกับเราอยู่นะคะเขายังบอกว่าวันนั้นวันนี้อยู่มันเลยทำให้เรามีความหวังว่าเรายังจะได้คืนยังจะไม่ใช่หนี้ที่ก้อนที่เราจะได้ชดใช้อันนี้คือความรู้สึกที่เราเอามาปลอบใจตัวเองนะคะมีการแบบ อ่าไม่อยากจะอ่าไม่อยากจะชดใช้หนี้นะคะยังคิดว่าเออมันคงไม่ใช่คราวนี้ซะละมั้งอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มีมีวันหนึ่งที่ต้องต้องได้คุยเรื่องนี้กันกับอาจารย์หมอกันดานะคะท่านก็เลยบอกว่า ถ้าเราไม่ชดใช้คราวนี้มันก็จะต้องมีเรื่องเข้ามาให้เราได้ชดใช้อยู่ดีนั่นแหละ เราก็เออจริงๆแล้วคำพูดคำนี้เราเคยสอนไม่ว่าจะเป็นลูกหรือเพื่อนเราว่า ในส่วนที่มันจะต้องจ่ายมันก็ต้องได้จ่ายไปนะมันเหนียวหนี้ไม่ได้นะมันจะต้องจ่ายเข้าไปมันถึงจะหมดกันไม่งั้นมันจะทำให้เราต้องเสียเสียเงินโดยที่ทำให้เราต้องเจ็บใจซะด้วยซ้ำในขณะเดียวกันที่หนี้ก็ไม่ได้จ่ายนะคะเคยบอกกับคนอื่นนะคะแต่พอถึงตัวเองแล้วก็เข้าใจในวิบากกรรมนะมันเข้าใจในคำพูดแต่ว่ามันสภาวะนะมันไม่ยอมนะคะมันยังจะมันยังรอความหวังอยู่เพราะว่าเหมือนเขาให้ความหวังเราจริงๆแล้ว มัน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 มีความรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ให้ความหวังเราเขาบอกว่าหนูยังไม่มีอย่างนี้นี่เราคิดว่าเราน่าจะทำใจได้ได้ง่ายกว่าอันนี้เขานัดวันนัดวันที่ด้วย <laughs> เลยมีความคิดมาคิดย้อนหลังว่าโอ้ หลังจากที่คุยกับอาจารย์หมอกันดาอาจารย์บอกว่า เออถ้าเราไม่ชดใช้คราวนี้มันก็จะมีมาลีลาอื่นๆอีกแหละเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลยโอ้เข้าใจโล่งใจจริงๆแล้วเราก็สอนคนอื่นเคยบอกคนอื่นแต่ณวันที่คุยกับอาจารย์หมอกันดานะคะมันทำให้เราปลดล็อกเลยค่ะว่า โอ้สิ่งที่เขาบอกว่าวันนั้นวันนี้วันนั้นวันนี้มันคือลีลาของเราทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ลีลาเราขนาดนี้เชียวเหรอนะคะรู้สึกว่ามัน จากที่คราวก่อนนะคะเจ้าหนี้เป็นเป็นเจ้าหมาขี้ดื้อนะคะมากระโจนลงหมอแหนแดงเรานะคะอ่ามันก็ยังแบบแปลตรงๆนะคะ คราวนี้มันเป็นลูกหนี้ที่ผกผันมากเลยแปลผกผันมากเลยนะคะก็เลยว่าโอ้ลีลาเราขนาดนี้เฉลยนะคะมันเลยทำให้เราว่าเอาละฉันจะชดใช้นะคะมันจะได้จบสิ้นไปนะคะเพราะว่าตอนแรกก็ยังมีความรู้สึกเคืองเขานะคะ เคืองคือเบื่อหน่ายที่จะไปทวง ที่เขาบอกว่าวันที่สิบเจ็ดเมษาเราก็ไม่ไปทวงนะคะยังมีความรู้สึกเบื่อเขานะคะไม่อยากเจอหน้าเขานะคะแต่พอวันนั้นได้คุยกับอาจารย์หมอกันดาเสร็จแล้วเรากลับมีความรู้สึกว่าโล่งเอ้ยโล่ง มันเป็นลีลาของเราต่างหากลีลาที่เราน่ะ อ่าซับซ้อนแปรผกผันขึ้นมานี่คือลีลาของเราต่างหากเลยที่มาทำแบบนี้ไปดึงไปดันไปดนเข้าใจคำนี้ของที่อาจารย์พูดเลยว่าให้มันทำให้เขาน่ะต้องมา ให้ความหวังเรา นะคะแล้วเราก็ไปเชื่อเขาทำให้เราต้องมีทุกข์เพิ่มโดยไม่จำเป็นพอเราคิดได้แบบนั้นว่าอ๋อถ้าไม่ชดใช้คราวนี้เดี๋ยวมันก็มาใหม่อีกอยู่ดีเรายอมชดใช้มันดีกว่านะคะคิดได้แบบนั้นก็โล่งใจนะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นมาก็เลยไปตลาดนัด พอไปตลาดนัดเราจะต้องไปยูเทิร์นพอยูเทิร์นเสร็จตรงกันข้ามของยูเทิร์นมันจะเป็นซอยที่จะไปตลาดนะคะ เรามองไม่เห็นรถคันหนึ่งเลยค่ะรถปิกอัพที่มาเรามองไกลๆไม่เห็นมองข้างหน้าไม่เห็นแต่มันเป็นจุดอับของรถนะคะที่เราไม่ได้มองนะคะ ปรากฏว่ามันไปชะลอกันคนที่ขับรถมาเขาก็คงตกใจเหมือนกันเขาไม่เบรกเขาไม่ไม่เบรกแล้วเขาไม่ไม่บีบแตรนะคะ แล้วเขาคงไม่คิดว่าเราจะตัดหน้าเขาเพราะเราจะต้องตัดหน้าเขาเข้าซอยเขาคงคิดว่าเราจะยูเทิร์นเพื่อที่จะไปอีกไปทางข้างๆของเขาในเลนในเลนขวานะคะ ซึ่งพอเราเห็นเขามันเป็นลักษณะกระชั้นชิดมากเลยเรามีความรู้สึกว่าเอาแน่ๆแล้วงานนี้เจออีกแล้วต้องชดใช้อีกแล้วนะคะ แต่พอเราพอเราพอเราคิดได้อย่างนั้นนะคะเราหักพวงมาลัยออก รถมันก็เลยขนานกันไปค่ะสักประมาณสองสามวาเพราะว่าช่วงที่เราเลี้ยวนั้นเราเราชะลอแล้วชะลอแล้วก็ช้ามากเลย แล้วเขาก็หันมามองหน้าเรา เราก็ไปมองหน้าเขาแล้วเราก็โค้งให้เขานะคะขอโทษมีความรู้สึกว่าขอโทษเขาจากใจจริงๆตอนนั้นถ้ายกมือไหว้ทันก็คงได้ยกมือไหว้นะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะรถเขาก็ผ่านไปเราก็เลี้ยวเข้าซอย เราเลยมีความรู้สึกว่าพอขับไปถึงตรงนั้นเลยก็จอดรถนะคะตั้งสติ แล้วก็เลยบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราชดใช้ไปตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าเรายังไม่ชดใช้นี่เราก็ต้องมาชดใช้ไอ้รถคันคู่กรณีนี้อีกแน่ๆเลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราเห็นชัดๆเลยค่ะว่า พลังวิบากดีร้ายน่ะมันเร็วมากเลย นะคะเร็วมากจนเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง นะคะถ้าเราถ้าเราปฏิบัติแล้วตัวเองเคยเห็นในครั้งหนึ่งที่เคยคุยกับครูนิดหน่อยที่ภูผาฟ้าน้ำเรื่องน้องชาย อ่าที่เรายังเพ่งโทษถือสาเขาอยู่พอกลับมาถึงบ้านเราไม่ได้พูดอะไรเลยเขาบอกว่าเขาจะอ่าถูบ้านจะรดน้ำต้นไม้จะเช็ดบันเกตเองนะคะอันนั้นพลังตัวนั้นที่ที่มันทำให้เราแปลกใจพลังนี้เหมือนกันเมื่อคืนนี้เราเพิ่ง ตัดออกไปจากเขาแบบหมดเลยนะคะแล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่เหมือนวิบากเหมือนเราชดใช้ไปแล้วตัวที่เราจะสร้างใหม่มันเลยไม่มีคู่กรณี นะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อเมื่อไหร่ที่มันมาทำให้เราต้อง อ่าต้องได้ชดใช้เราต้องได้ชดใช้อย่างหมดใจ อย่างไม่มีข้อกังขาอันนี้คือในส่วนที่ตัวเองได้ได้เรียนรู้จากอ่าจากการที่ อ่ามาศึกษาแพทย์วิถีธรรมแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็ต้องต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าวิบากกรรมนั้นจะต้องยินดีชดใช้นะคะอย่างยินดีเต็มใจด้วยนะคะไม่ให้เหลือแม้แต่ อ่า เสี้ยวหรืออ่ากิเลสแม้เพียงน้อยนิดที่อาจารย์พูดนะคะก็เหม็นมากมันจะเป็นเชื้อที่ทำให้เราเกิดเหตุได้หลายๆอย่างต่อเนื่องไปตลอดเลยก็เลยดีใจว่าอ๋อ ต่อไปนี้ฉันจะไม่รำคาญเธอนะคะฉันจะยิ้มให้เธอนะคะฉันก็ทักทายเธอฉันฉันกับเธอหมดหนี้กันแล้วเปาะนี้นะคะ อ่าก็คงไม่ไม่มีอะไรที่จะต้องคิดต่อแล้วในหนี้ที่เป็นอ่าเป็นเป็นส่วนที่ยัง ยังไม่ได้ชดใช้กันแต่ใจของเรามันถูกชดใช้ไปแล้วแล้วก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะก็เลยอยากมาอ่าส่งการบ้านให้ให้ให้พี่น้องได้ได้ได้ยินได้ฟังไปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
โมทนาค่ะพี่เสาวนี ทำให้พวกเราได้เห็นชัดนะคะพี่เสาวนีมาฉายภาพบอกว่า ถ้าไม่มีคือสลายกิเลสได้แล้วสถานการณ์ดีๆ จะเกิดขึ้นให้เราได้เห็นซึ่งถ้าเรายังเก็บกิเลสไว้กับเราอยู่นี่แหละ เหตุการณ์ต่างๆมันก็จะไม่ได้เป็นแบบที่เป็นแบบพึงประสงค์หรอกนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องได้เห็นได้ด้วยตนเองนะพิจารณาเรื่องราวของเราแล้วก็เราก็จะได้เห็นได้ด้วยตนเองพอยิ่งชัดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ความเร็วในการที่จะสลายก็จะเร็วขึ้นในเรื่องอื่นๆต่อไปด้วยนะคะอนุโมทนากับพี่เสาวนีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ไปที่ คุณครูวิไลวรรณสะดวกหรือยังคะ ถ้ายังไม่สะดวกเราจะมี อาหมวยเตรียมพร้อมอยู่นะคะ